สวัสดีครับก่อนที่เรากันนะครับ ก็วันนี้ผมมีตอนนี้ Motobigbike Thailand อ่าอยู่ที่ bitkubnft dot com เรียบร้อยแล้วนะครับชาปองโดยใช้ fan token นะได้หนึ่งกาชาปองนะครับ เพื่อสุ่มการ์ด เอ็น เอฟ ที แล้วสะสมการ์ด เอ็น เอฟ ที ไปแลกของรางวัลได้นะครับ ก็ไปดูลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ อ่า bitkubnft dot com นะครับ ใต้คลิปนะครับ ก็กาชาปองนะครับ วันแรกที่เราจะแจกซีซั่นหนึ่งก็จะวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ครับผ่านไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถแลกได้อยู่ แล้วก็วันที่ สอง เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สามารถเข้าไปแลกกล่องสุ่มกาชาปองได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้การ์ดดีๆนะครับ การ์ดมีหลายระดับมากนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศพายูทูบเบอร์มาทัวร์ในร้านนะครับ Yamaha นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ชอบชอบสีนี้ น่าจะทำเงาตั้งแต่แรกนะ
ไปในร้านแล้วนั่นเองนะคะก็นี่มาจัดแสดงโชว์
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผานั่นจะถูกไม่เสียบเอ้านั่นจะถูกไม่เสียบ
สวยสวยเป็น นะครับ Grace Land เขาหลักนะครับ เราถึงที่พักแล้ว เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็บรรยากาศ โรงแรมตรงนี้สวยมากนะครับ เราต้องเดินทางไปอีก สองกิโล เดี๋ยวเราไปเจอกันในที่พักอีกทีนะครับ บรรยากาศมืดพอสมควรนะครับ ดูดิว่าไกลขนาดไหนนะ เกตเบส ชอบไหมลูก
จังเลยวันนี้โอ้โหเก่ง
พรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำดูปลาลูก เราจะไปเที่ยวบนเกาะลูกพรุ่งนี้
เขาพามาจักรจี้จักรจี้เรา
อ่ะรู้
ใช่ลูก
มาลี่
จ๋า
โรงเรียนว่ายน้ำ
เนี่ยเป็นว่ายน้ำไม่เป็น
ที่โรงเรียนว่าย
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามครับ นี่เราเข้าป่ากันเลยทีเดียวนะครับ นี่ถ้า ไม่จำทางนี้ออกมาหาทางไปไม่เจอแน่เลย ทางลึกลับมากครับ นี่สวยไหมดูดิ ดูโน่นที่สวยไหม เราลงก่อนนะครับ
ทีละคน
ไปขึ้นไปเบสระวังสะดุด จิ๋วตก โอ้โห ไฮโซอ่ะ โอ้โหนี่บ้านพักโคตรใหญ่ครับเป็นพูลวิลล่าเลยนะครับนี่ครับ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยพักดีขนาดนี้เลยนะครับต้องขอบคุณทาง Yamaha มากนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างนอกอันนี้ประตูบานโคตรใหญ่ครับ เปิดเข้ามานี่โอ้โห ห้องแอร์เย็นมากทีวีจอใหญ่นะครับสบายมากโอ้โหที่นอนแบบ ใหญ่อลังการมากครับเดี๋ยวนะครับนึง ตรงนี้มีสระน้ำนะครับทีวียักษ์แล้วก็มีสระน้ำโอ้โห สระน้ำใหญ่มาก แล้วก็มีที่นั่งส่วนตัวนะครับโอ้โห ประตูอลังการมากครับเกต เกตเกตมาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปลูก มานอนทำงานที่นี่สักอาทิตย์หนึ่งนี่โอ้โหสบายเลยนะ โอ้มีที่รีดผ้าด้วยมีเตารีดด้วยโอ้โห ไม่ครบจริงๆ มีโต๊ะรีดผ้าด้วยนะมีชุด ครบทุกอย่างมีฟองน้ำ ช้างดาวหรือเปล่า แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหมีตู้เซฟด้วยนะครับแต่ไม่มีตังค์ว่ะ <laughs> อันนี้มีอะไรอะอะไรวะ ไฟฉายเว้ย โหเป็นเกตมาดูห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำแม่งอ่ะกี่คนวะเนี่ย กระจกบานใหญ่โคตรใหญ่เลยห้องน้ำ มีไดด้วยนะครับ นี่ อ่าง นี่ครับมีอะไรอีกห้องห้องอะไรวะ อ๋อห้องน้ำห้องส้วมแยกอีก โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย
เหมือนกัน
อุ้ยมีตู้สองฝั่งเลยเปิดได้สองฝั่ง แล้วก็โอ้โห
อันนี้ต้องกลางวัน
เปิดไฟตรงไหนวะอันนี้มีอ่าง
มันไม่มีไฟอ่ะ
อ่างว่ายน้ำอีกนะครับโอ้โหนอนแช่นะครับมีโอ้โหนี่ โอ้โหโคตรครบไป
เก๊น้ำหนักสิเท่าไหร่
เกตระวังนะลูก
ว้าว
ว้าวเฮ้ยมีน้ำไหมเนี่ย อย่า
มีดิ
ไม่มีปะ
มี
มีน้ำปะวะ
มี
แม่งใสจัดมองไม่เห็น ร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ มีปะวะมองไม่เห็น โอ้มีที่นั่งนี่ด้วยโอ้โหแม่งโคตรกว้างอ่ะ โอ้ยแม่งใสจัด <laughs> ไม่รู้ด้วยว่ามีน้ำ แม่งใสจัดเกสอย่าเพิ่งลงลูกเดี๋ยวจม โอเคงั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของเตรียมตัวกัน สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือนะครับเราก็เตรียมจะลงเรือ น่าจะเป็นสปีดโบ๊ทนะครับไปที่เกาะ
เส้นเดียวได้เลย
สิมิลันนะครับ
เราจะทานอาหารของอุทยาน มีท่านใดแพ้กุ้งแพ้ปลาหมึก
เรากำลังจะลงเรือแล้วครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศ มีปลาด้วยน้ำใสตรงนู้นใสกว่าลูก ขึ้นเรือละขึ้นเรือละ ไป ไปเข้าไปเลยลูก อ่ะมานั่งนี่ก็ได้อ่ะ เราอยู่บนเรือแล้วนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้เราเรือกำลังออกแล้วนะครับเราจะไปที่เกาะเกาะไหนก่อนวะสิมิลันปะ สิมิลันนะครับ บรรยากาศดีมากครับลมแรงเย็นสบายสุดๆครับน้องเกสหันหน้ามาหน่อยลูกเกสเกสหันหน้ามาหน่อยลูก นะครับ ได้ได้ได้
พี่แจ้พี่ปอมพี่ปอมเนี่ย พี่ปอมพี่ปอม
เราก็จะมาอยู่กินข้าวบนเกาะกันนะครับวันนี้ เกาะสิมิลันนะครับ
โอ้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวรอปลดทุ่นปลดทุ่นก่อนนะครับช่วงนี้ หนึ่งยาโบกเลยครับโบกเลยครับโบกเลยโบกเลยครับ
ลงเรือนะครับ รองเท้าไม่ต้องเนาะ
สัมผัสสัมผัสทรายกับทะเลนะครับ
เดี๋ยวก็ไม่เหลือ
นี่ครับทรายยังกับ Coffee-mate นะครับ
เอาไปใส่กาแฟแล้วล่ะ
ฮะ
ใช่ยังกับ Coffee-mate เอาไปใส่กาแฟเลย
ไม่ใช่น้ำตาลทราย
ขอรอรอไปแปลงเป็นธรรมดาก็ได้ไม่ต้อง
ใช่ใช่ ไปเล่นดำน้ำกันหมดพร้อมกันมากนะครับ
ปกติ
ไม่ค่ะผ่านจุดคัดกรองก่อนลูกล้างมือแอลกอฮอล์ก่อนค่ะเพราะอุณหภูมิไม่มี
อ่าก้าวขึ้นข้างบนเลยครับมา อึ๊บ สุดยอดครับเยี่ยมมากครับมา
เตรียมลูกไปมาแล้วเหรอ ใช่ค่ะ เดินเร็วเกิน น้ำใสเนาะ ใส่เค็มเท้าใส่อะไรนะคะทรายอยู่ข้างใน ยังไม่ทันได้ใส่เลย
ว่า
ทรายเต็มเลยครับใช้ดีจัง
มาแล้วพี่เกตพาสาวญี่ปุ่นมา โคล่าหาโตด้วย ตัวแรกก็ได้นะ ไม่เอาตัวแรกใช่หรอ กับข้าวเยอะมากครับปูโหปูหลายตัวเลย ปลานะครับ เกต น้ำใสมากเลยครับตอนนี้ ไหนวิ่งอะไรเกตด้วยเห็นขาไหม มีปลาด้วยปลาสีขาว ปลา ปลาเกตดูปลาลูก เกตเดินมาดูปลาเนี่ยปลาสีขาว ไปลึกลูกอย่าไปลึก เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นอีกที่นี่ปลาเต็มเลย เฮ้ยดินดินทรายตมแล้ว เดี๋ยวมาทางนี้ลูก แป๊บหนึ่งกำลังมา เอ๊ะจะจับไปทั่วลูก